หลายๆคนนะคะเมื่อมีแฟนใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าเออคบกันไปในระยะหนึ่งแล้วอะค่ะแล้วเหมือนกับว่าแฟนไม่สนใจตัวเองเท่าที่ควรนะคะวันนี้เดี๋ยวมาคุยเกี่ยวกับเคล็ดลับของการ ให้ดึงดูดให้แฟนกลับมาแบบ สนใจเราเหมือนเดิมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยอย่างแรกเลยนะคะก็คือการดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอเอ้ยคุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมออย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมเด็ดขาดนะคะอันนี้อย่างแรกเลยก็คือไม่ได้ทำเพื่อใครนะแต่ว่าทำเพื่อตัวเราเองนี่แหละเหมือนกับว่า ถ้าตัวเราแบบดูดีอะค่ะการที่เราเห็นตัวเองในกระจกเออเราก็จะรู้สึกว่าเออเรามีความสุขนะวันนี้อุ๊ยวันนี้ฉันดูดีจังอะไรแบบนี้นะคะกับอย่างที่สองนะคะควรที่จะหากิจกรรมทำนะคะหรือว่าที่เรียกว่างานอดิเรกเออควรที่จะหางานอดิเรกทำนะคะเพื่ออะไรเพื่อ เอ่อ เพื่อคุณอะจะได้ไม่แบบไปแบบฟุ้งซ่านหรือไปคิดถึงเขาว่าเฮ้ยเขาทำอะไรอยู่เขาหายไปไหนเออเขาแบบ เขาทำไมเขาหายไปอะไรแบบนี้เราก็คือจะต้องหางานอดิเรกของเราทำเพื่อที่เราจะได้ไม่ไปจดจ่อกับเขาแล้วก็ข้อต่อมานะคะอย่าไปงอแงอย่าไปงี่เง่าหรือว่าอย่าไปหาเหตุผลที่แบบจะชวนทะเลาะกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยิ่งพยายามทำแบบนั้นมันก็ยิ่งเหมือนเป็นการแบบทับถมกันยิ่งขึ้นไปทำให้เขาจากที่เขาอาจจะไม่เบื่อเราแต่กลายเป็นว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเบื่อเราก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยแบบพยายามที่จะชวนทะเลาะนะหรือว่าประชดประชันหรือว่าอยากที่จะแบบเออทำให้แบบอีกฝ่ายหนึ่งยิ่งถอยห่างออกไปก็เป็นไปได้นะคะทุกคน <coughs> แล้วก็ข้อต่อมานะคะ หลายๆคนนะคะที่มีปัญหากับสิ่งสิ่งนี้ก็คือ เวลาที่คุณโดนเขาเมินใช่ไหมคุณโดนเขาเมินเนี่ยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออทำไมต้องแบบมาเมินฉันหรือว่าทำเป็นไม่สนใจฉันฉะนั้นเราอย่าเป็นฝ่ายที่ อย่ายอมอ่ะอย่ายอมเป็นฝ่ายที่จะโดนเขาเมินนะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือว่าเมื่อคุณรู้แล้วว่าเขาเมินคุณหรือว่าเขาหายไปนะคะห้ามนอยห้ามนอยเด็ดขาดทำไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ไปทำกิจกรรมของตัวเองเหมือนข้อก่อนหน้านั้นเนาะไปทำกิจกรรมของตัวเองนะคะไปหาเวลาว่างในการเอ่อเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองอะค่ะ ให้มันดียิ่งขึ้นเสริมสร้างตัวเองพอเราเสริมสร้างพัฒนา พัฒนาการของตัวเองหรือว่าเสริมสร้างศักยภาพของตัวเองให้มันดีขึ้นน่ะเราจะรู้สึกว่าเราอ่ะ เอ่อ มันรู้สึกว่ามันมีความแบบ ภูมิใจเออภูมิใจในตัวเองรู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยฉันก็ทำได้นี่นาใช่ไหมคะแล้วก็ข้อต่อมานะคะทำใจตัวเองให้แข็งแรงเพราะอะไรถ้าหัวใจเราแข็งแรงนะคะเราจะทำสิ่งที่หัวใจต้องการแล้วก็เป็นตัวเองที่ดีที่สุดเลยอะค่ะฉะนั้นการที่เราเป็นแบบนี้เราจะรู้สึกเลยว่าเราจะมีเสน่ห์มากสำหรับคนอื่นที่เขาเห็นว่าเอ้ย คุณทำอะไรเนี่ยดูมีความสุขมาก สิ่งที่เราทำมันมีความสุขมาก มันจะดึงดูดใครต่อใครให้เข้ามาดึงดูดเขา คนนั้นที่ไม่ได้สนใจคุณให้เขากลับมาสนใจคุณ เพราะว่าคุณน่ะเริ่มไปมีความสุขกับสิ่งสิ่งอื่นมากกว่าการที่เลือกที่จะมีความสุขกับเขาอะนะคะ ฉะนั้นใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองอะมีปัญหาในเรื่องของความรักหรือว่าตอนนี้รู้สึกนอยจิตตกนะคะ พยายามดึงใจกลับมาให้อยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด หาอะไรทำเสริมสร้างศักยภาพของตัวเอง ให้ตัวเองเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขในชีวิตให้ได้นะคะ เอาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย ใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของความรัก หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวออมก็จะทยอยทำคลิปตอบทุกๆคนนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย